เอาแล้วนะครับ ผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ของช่อง Thinh CH นะครับ วันนี้มาผมมาอยู่กับเกม Eyes the horror game นะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นไปเลย ผมจะเล่นโหมดง่ายนะ ผมกลัว <laughs> ผมกลัว <laughs> ผมขอเล่นโหมดง่ายนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองอ่านให้ดูนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะอ่านอันนี้ให้ดู เจ้าของสถานที่นี้เคยเป็นผู้ที่ร่ำรวยมากๆ อืม รวยแค่นั้นนะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่านั่นเป็นค่าตอบแทนที่ดี สิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวยจากในนั้น ฮึ เขาหายตัวไปอย่างลึกลับมานานแล้ว เพียงแค่ฉันทำภารกิจนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้ว เฮ้อ นี่เดี๋ยวมึงโดนผีหลอกแน่อีชาย ผมต้องหาถุงเงินสิบสองถุงนะท่านผู้ชม ผมก็เล่นมาหลายตาแล้วล่ะนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็คงรู้นะ แต่ผมทำแต่มันแต่แม่งไปโดนลิขสิทธิ์เฉยเลย เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงก่อนนะ โอเค เปิดละ โอ้ยเสียงมันหลอนเฮ้ ชิบหายแล้ว ได้ยินเสียงผมแล้วไหม ยังไม่มี ยังไม่มีอะไรก็แค่เดี๋ยวขอปรับเสียงให้มันก่อน ขอปรับเสียงให้มันอันนี้ให้หน่อยนะท่านผู้ชม ผมก็อยากให้มันไม่ขอ ขอให้มันไม่ติดลิขสิทธิ์ก็พอนะท่านผู้ชม เอ้าทำไมหน้าจอมันไปเร็วจัง เออ แบบนี้สิไม่ใช่ เอา เอาขึ้นอีก เออ แบบนี้สิ ตรวจดูแผนที่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรทั้งนั้น ผมเล่นเกมผมรอให้ผมมีชื่อเสียงกว่านี้อีกนิดนึง ให้ผมประมาณสัก สักห้าร้อย ห้าร้อยถึงหนึ่งพันซับนะ ผมจะค่อยใส่เอฟเฟกต์อะไรมาให้ดู ใส่เอฟเฟกต์เสียงให้มันดูตลก ดูตลกขับขัน หรือว่าทำให้มันร้อนขึ้นนะท่านผู้ชม นะ อยากให้ทุกอยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาเป็นกำลังใจแล้วว่า และอยากให้ท่านผู้ชมมา สนับสนุนผมนะ ช่วยสนับสนุนผมให้ให้ถึง หนึ่งพัน ซับหน่อย ไม่ก็สัก ห้าร้อย ห้าร้อย กว่าซับก็ได้นะท่านผู้ชม ตอนนี้ผีมันอยู่ที่ชั้นบนนะ ใช่ไหม ผมไม่ไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะ ผม โอ้ย มี มี มีตานี้อีกหนึ่งดวง น่าจะอยู่ข้างบนชั้นสามนะท่านผู้ชม ผมว่านะ น่าจะอยู่ข้างบนชั้นสามนะท่าน แต่ผมก็หลอนเสียงมันอยู่ดี ฮึ เลื่อยนิสัยอะ ชิบหายเลยท่านผู้ชมเออ ท่านผู้ชมครับมันร้อนมากเลยท่านผู้ชม กูนี่ร้อนเสียงมันจริงๆนะ เดี๋ยวปรับนี่ก่อนแป๊บ กูนี่หลอนเสียงจริงๆนะเนี่ย ปรับมันเข้าเดิม <laughs> ขอดูก่อน มันอยู่ชั้นอยู่ชั้นล่างนะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรละ ไม่เป็นไรแล้วล่ะ มันอยู่ชั้นล่างนะ เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรขนาดนั้น <laughs> มีบางอย่างผิดปกติ โลกจำลองอันเก่า เลขหนึ่งเหรอ นั่นหมายความว่าอะไร ชิบหายมันมาแล้วท่านผู้ชม ผมได้ยินเสียงมันมาแล้วท่านผู้ชม นะ เอ้าไม่ใช่เหรอ มันยังอยู่ชั้นล่างเดี๋ยวผมขอขึ้นไปชั้นบนนะ นะฮะ ผมอยากมีสไตล์การพูดของตัวเองแต่ ผมก็นึกไม่ออกอะท่านผู้ชม คือต้องทำไง คนนึกไม่ออกอะ เดี๋ยวก็ต้องขอวิ่งไปก่อนนะฮะ เจ้าหนู เจ้าหนูจะไปไหนเจ้าหนู เก็บตาอะไรให้แล้วเหลือ เหลือประมาณอีกสามถุงนะท่านผู้ชม หนึ่ง สอง ครบเลยท่านผู้ชม อีกอีกข้อความอะไรนะ อีกข้อความฉันพอ จะเข้าใจ ปีศาจตามหลอกหลอนฉันตามหาฉันได้เหมือนมันได้กลิ่นฉัน ฉันควรวิ่งไหมก็วิ่งสิครับรออะไรครับ ในห้องนี้คืออะไร มันดูเหมือนภาพวาดของเด็กก็ใช่ดิ มันก็เป็นภาพวาดของเด็ก เดี๋ยวขอดูก่อนมันอยู่ชั้น ชั้นสองนะท่านผู้ชม โอเคโอเคนะครับ โอเคนะครับผมจะรีบวิ่งไปเลยนะท่านผู้ชม นะฮะ ผมจะรีบวิ่งไปเลยนะ วิ่งใส่เกียร์หมาเลยครับวิ่ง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 พี่ตุ้ม เอานะผมขอออกไปละ ไม่นะไม่นะนั่นเธอจริงไม่นะไม่ไม่นะ นั่นเธอจริงๆด้วยผมมั่นใจแน่สถานี ควรถูกทิ้งร้างนี่แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ทำไมผมยังรู้สึกถึงเสียงของเธอที่ร้องเรียกจากผมในเงามืดผมควรทำไงต่อดี ไอ้เหี้ยอย่างร้อนนะท่านผู้ชม ก็สนุกอยู่นะภายหลังนะ เอาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งและกดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอให้อยู่กับผมไปนานๆนะท่านผู้ชมนะ บายนะครับ